เดี๋ยวเราก็จะไปแจกขนมต่อนะครับน้องๆนี่ผมก็ซื้อไปอีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านม้งนะครับ ซึ่งก่อนจะถึงตาดกวางสีผมจะแวะข้างทางแล้วก็ดู น้องๆเขาอยู่ที่ชนเผ่าม้งนะครับ ไปดูกันว่า น้องๆเขาจะ กินขนมอะไรยังไงไหมนะเดี๋ยว อันนี้ผมซื้อไปอีกสิบนะเมื่อกี้ผมแจกน้องๆไปแล้วประมาณสี่ อันนี้เดี๋ยวพี่เขาเลือกให้อยู่นี่ครับ โอติ้งเนาะ โอติ้งเนาะกินขนมโอติ้งเนาะ นี่ทำอะไร ทำกระเป๋า
ขายกระเป๋าเอาไหม
ขายอ๋อ
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
ขายกระเป๋า
สวย ไม่สวย
เท่าไหร่ที่สวยนี่
เอาไหมอ่ะอันนั้นร้อยบาท
สบาย เดี๋ยวจ้าผมไปข้างบนก่อน นี่
แล้วก็เอาหนึ่งเอา
ขอบคุณครับอันนึง
เอาคำครับ
หยิบอันนึงหยิบอันนึง ขอบคุณครับอยากกินอะไร
เอาตัวนั้น
โอเคถูกครับขอบคุณครับโอเค คนไหนยังไม่ได้ อ่าน้องคนนี้
เห็ดดีเห็ดดีก็สมัว
เออแบงค์แบงค์ไปไปให้เพื่อนข้างบน อ่า จ้า อยากกินขนมน้องเขาอยากกินขนม โลไปไปดูเพื่อน ไปดูเพื่อนไปดูเพื่อนคนไหน สวัสดีครับกินขนมครับผม <laughs> บายดี
เอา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 อ่ะ
สาวมง อ้าวไม่ร้องแล้ว <laughs> มาแล้ว ขอบใจ เอาอะไรครับขายของด้วย กินนมด้วย ขอบคุณครับ ขอบใจ อ๋อมีขอบใจเป็นด้วยขอบคุณครับผม ว้าว อ่ะสบายดีเอานมไหม มาตั้งขอบใจ มาตั้งขอบใจ ขอบใจ
ขอบใจแล้วเหนื่อยไหม ขอบใจแล้วเหนื่อยไหม
ครับ อ่ะเหลืออีกนิดนึงไป ไปพาไปเพื่อนเพื่อนเราอยู่ไหน